มามาวันนี้คือแบบอันนี้ดูเล็กเล็กแบบเหมือนเหมือนหนูไปเลย
มีเป็นอาหารแบบว่าบ้านๆอะไรอย่างงี้ด้วย
อ่าเฮ้ยอาหารบ้านนี่มีอะไรผมกินอย่างอื่นด้วยได้ไหม
อ่า มีกบ
โอ้ยเชี่ยงั้นไม่กินละ
กบ มีอันนี้ไก่
อันนี้ไก่เหรออ๋อแต่อันนี้กบอ๋องั้นงั้นไม่ยุ่งดีกว่า
เอ้า
เปลี่ยนใจละกลัว
เมื่อกี้เจอ เอฟ ซี เขาบอกว่าก็กินมันมาก
นี่ไง
ที่เราถนัดอะสกปรกจัด
สกปรก เยอะมือมันเหมือนฮะ
สกปรก
เนี่ยเนี่ยถือดิใช่เลยเนี่ยใส่สีส้ม
ครับ เนี่ยเหรอ
เหมือนเหมือน เนี่ย
ไหนอะฮะ
ติงใส่เอฟเฟกต์
บาปกรรมนะคุณ
โอ้ย
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ อยู่กับนักกล้ามหมื่นแคลนะครับผม แล้วก็นี่ครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ natstonie ครับผม
อันนี้เราอยู่กันที่เซฟหมูหัน
โจ อ่าเซฟโบหัน
ราชบุรีนะครับผม วันนี้ก็คือเดี๋ยวเราพามาอัปเดตเนาะ แล้วก็ตอนนี้คือรอบนี้เป็นรอบที่สามแล้ว เขามีอัปเดตอะไรใหม่ๆ มีเป็นบาร์เพิ่มขึ้นมาด้วย
จำเทปที่เราไปกินหมูหันตัวใหญ่ได้ไหมยี่สิบโลอ่ะ
เออ พัทยา
ปกติเมื่อก่อนผมชินอยู่แล้วกับหมูหันไซส์ขนาดนี้นะขนาดปกติแต่ว่าหลังจากที่วันที่ไปยี่สิบสองโลอ่ะมามาวันนี้คือแบบอันนี้ดูเล็กเล็กแบบเหมือนเหมือนหนูไปเลยอ่ะคือมันนั้นมันใหญ่เกินไปจริงเฮียมัน
เหมือนหนูเลยเหรอ วันนี้เขาทำไว้สามสามตัวเนาะ
มันใหญ่มาก
แล้วก็ที่นี่นอกจากออจะมีแบบหมูหันแล้ว เขาก็จะมีเป็น
อ่ายังมีนางมาทอมด้วย
น้ำกระท่อม เออ ไม่ใช่ มีเป็นอาหารแบบว่าบ้านๆอะไรอย่างงี้ด้วย
อ่าเฮ้ยอาหารบ้านนี่มีอะไรผมกินอย่างอื่นด้วยได้ไหม
อ่า มีกบ
โอ้ยเชี่ยงั้นไม่กินละ
กบ มีอึ่ง
บ้านๆดิแบบกะเพราอะไรเงี้ยข้าวอะไรเงี้ยมีไหม
น่าจะมีนะ นี่นี่เดี๋ยวพามาดูเขาหั่นหมูไหมดูหั่นหมูนี่
มีใช่ไหม
นี่เขากำลังหั่นหมูอยู่ ใช่ไหมมันจะคนละไซส์กับที่เราไปกินที่พัทยา
นี่ครับผม คนละคนละไซส์อะไรเงี้ย
ตอนนี้อันนี้ตัว โอ้โห
อันนี้ตัวมันกี่โลนะครับพี่
หกโลครับ
หกโล วันนั้นสามสิบ
ยี่สิบยี่สิบสอง
แต่แต่ว่าไอ้นี่เหลือยี่สิบสอง
เออ
โอ้โห
ตอนนี้ขายตัวเท่าไหร่พี่เต้
ตอนนี้ขายอยู่ไซส์พันห้า
จริงๆเขาเป็นแบบโอมากาเสะอะไรอย่างนี้
อ๋อ
คือเราเราเหมือนแบบบอกเขาได้ว่าเราจะมากี่คนอ่ะสมมติมีพันหนึ่งเนี้ย
อืม ครับ
ให้พี่เขาจัดการเป็นเมนูให้ คือเราจะไม่รู้เลยว่าได้กินอะไร
อ๋อ
บางอย่างก็กินได้บางกินก็กินไม่ได้
ก็แล้วอยู่ที่พ่อครัวเลย
กินไม่ได้ก็ทิ้งไว้เขาก็กินต่อ
คือจริงๆก็เป็นอาหารนั่นแหละที่เขามาทำแต่
ใช่
อยู่ที่บางคนมากกว่าว่าอย่างผมไม่กินกบเงี้ยก็อาจจะไม่กิน
แต่วันนี้เขามีนะเขาบอกว่าอร่อยมากอึ่งใช่ไหมพี่
เขามีมีกบและอึ่งอ่าง มีมี
เรามาถ่ายเราเรามาถ่ายที่เนี่ยสองรอบเออสามรอบสองรอบแล้วเนาะคือแต่ละรอบอะเราก็ให้เขาหั่นหมูอย่างนี้แหละหลายตัวด้วยความห้าวแล้วก็ไม่เคยแดกหมดเลย
เฮ้ยมีมีนะ ครับ อืม โอ้
วันนี้วันนี้มีสามตัวนั่นแหละวันเนี้ย
ไม่พอ ไม่พอครับผม
ไม่พอ อันนี้ถ้าคนเดียวสองตัวคนเดียวสองตัวพี่เอาหมดปะ
หมดหมด
สามตัวไม่หมดเหรอ
หมด
ทั้งหมดคนอื่นไม่ได้กินนะ
ผมเลยถามเมนูอื่นเผื่อไงเพราะว่าผมจะกินเพิ่มไงเพราะว่าแค่นี้นะเดี๋ยวคนอื่นจะไม่ได้กินครับ
อ๋ อ ได้
สงสารคนอื่น
อันนี้เดี๋ยวให้พี่เซฟหั่นหมูไปเดี๋ยวผมพาไปดูบาร์ใหม่ที่พี่เซฟเปิดโซนใหม่โซนใหม่
ไป ไปไป
มาปะ นะโซนใหม่นะครับผมอันนี้
ครับผม
โซนก่อสร้าง
แน่ใช่เหรอเฮียอันนี้กินอะไรเนี่ยกินอะไร
กินเหล็กกินเหล็ก
กินเหล็ก <laughs> เฮ้ยบางทีบางอย่างผมก็ไม่ขนาดนั้นเฮียบางอย่างก็เลือกบ้างนะเอออะไรที่มันคนกินได้
เอาเลือกบ้างโซนใหม่ โซนใหม่อยู่ตรงข้ามครับผมโซนใหม่อยู่ตรงข้าม
<laughs> ปลาทางนู้นนู้นทางนู้นครับ
อันนี้เป็นโซนใหม่ที่เขาเพิ่งเปิดเลย
ใช่ครับผม
รอบก่อนที่ผมมาถ่ายก็คือตรงเนี้ยยัง
ไม่มีเหรอ
ยังไม่มีเป็นโล่งๆ
อืมแล้วเฮียนั่งไหนอ่ะ
แล้วก็ นั่งข้างบนจะเป็นบ้าน
อ๋อเป็นแค่
นั่งถ่ายข้างบนนี้แล้วก็
อ๋อห้องบนนู่น
ข้างบนเนี่ยที่เป็นห้องเนี่ย
มีอยู่แล้ว
อันนี้คือสามารถพักได้นะ อันนี้จริงๆอันนี้
อืมจริงเหรอ
สามารถพักค้างคืนได้
มีให้พักกี่ห้อง
ห้องเดียว
เออมันมันก็ดู feel แบบเหมือนมาเหมาแล้วเป็นเหมือนพูลวิลล่าแต่ไม่มีสระน้ำอ่ะเป็นเป็นนาแทน
ใช่แล้วก็เมื่อก่อนเมื่อก่อนจะรับได้แค่เอ่อโต๊ะเดียวต่อแบบหนึ่งวันอะไรอย่างนี้เพราะแกจะเน้นแบบส่งเป็น Delivery แต่คือตอนนี้ก็ขยายเพิ่มแล้วก็เนี่ยจะมีโต๊ะเพิ่มขึ้น
เหมือนเหมาบ้านพัก อืม อ๋อหนึ่ง หนึ่งครอบครัว อือฮึแต่เก้าอี้ไม่มีนะ
แล้วก็มีเป็น เก้าอี้ไม่มีมีแต่โต๊ะ <laughs> มีมีมีเป็นกาแฟมีเป็นพวกเครื่องดื่ม
ครับ
จังตกดึกๆนี่ขายเหล้าแล้ว
อ่า
อ่าน้ำกระทงน้ำกระท่อมก็มีอ่า
แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์เออ
ที่นี่จะบอกว่าโอเคนะก็แวะกันมาได้นะครับผมถ้าใครแบบว่าอยากจะมาชิมหมูหันน่าจะแบบติด
ครับ เฮียบอกอร่อยนะแต่ผมยังไม่ได้กิน
หนึ่ง หนึ่งในหลายๆร้านเอาเป็นว่าอร่อยเพราะว่าอันนี้รอบที่สามแล้วเดี๋ยวมาดูว่าพี่นัทจะกินหมูกี่ตัววันนี้
เออ ลองดู
เดี๋ยวไปดูบนโต๊ะแล้วกันปะ
ไป ครับผม
เปิดเพลงให้หน่อย มันแบบว่า เนาะ แบบออกกำลังกาย เวลาคนที่ไปเที่ยวนะคะ ออกกำลังกายแล้วก็จะเอวคอด
อย่าลืม เออก่อน
ต้องเชิญมา แต่ว่าต้องเต้นให้สุดๆนะคะ
อ่า
เต้นไหนครับ
อย่าเน้นหาผัวค่ะ เน้นหาเพื่อนออกกำลังกายสำหรับใครนะคะที่จะออกกำลังกายนะคะลดน้ำหนักตัวนี้นะคะตอนนี้เลยกินก่อนออกกำลังกายสามสิบนาทีรับรองจะคึกแบบนี้ อันนี้แป้งกินเองนะ กินมาเป็นปีแล้วอันนี้กินดีมากออกกำลังกาย แล้วก็อย่าลืมออกกำลังกายด้วยนะคะ ขอโทษนะคะทุกคนทิ้งช่องทางนะคะ อันนี้เดี๋ยวทิ้งช่องทางไว้ให้ อย่าลืมนะคะ
มาครับผมอันนี้คือเซตอาหาร
ครับ ครับ
จะเป็นแบบหมูหันแล้วก็จะมีเป็นอันนี้เป็นโอมากาเสะแบบบ้านๆ
ไม่มีมันนี้มีกบไหมแน่อันนี้แน่นอนเลยเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
ไอชิ้นเหมือนไก่เนี่ย
ไอหนุ่มมาไหนวะไหนกบวะอ๋ออันนี้ใช่ไหม
เอาเชี่ยผมไม่ผมว่าอันเนี้ย อันอันนี้ก็ใช่
ให้ให้ลองหมูหันที่นี่ก่อนดูความแตกต่าง
เนี่ย มาครับผม ได้ครับ
เอาเชิญครับเชิญครับ
มากินแล้วนะครับผม
รอข้าวเหรอข้าว
ลองแบบไม่จิ้มก่อนแล้วกัน
กินเข่าวะกินเข่า
นี่นี่เอาเลยเอาเลย
กินข่าวบอ
อืม
บ่เข่าในเข้ากู
ต่างปะ ต่างไหม
อร่อย มันจะบางกว่า มันจะไม่มีไอ้มันติดหนังตรงล่างเนี่ยเยอะ
อืม
ที่เรากินที่สิบกิโลนั้นจะแบบหนากว่า
ที่เวลาเรามาเราสั่งกันเยอะ
เยอะแล้วไม่หมด
แล้วแบบแม่งไม่เคยหมด
ไม่หมดครับ
ตอนแรกเราก็เห็นมันน้อยไงมาแบบนี้พี่เทปสองตัวตัวหนึ่งยังไม่หมดเลยอ่ะ
อืม อืม โคตรดี อืม
จิ้มที่นี่เขาอร่อยพี่
โคตรหวาน
เรื่องครับ
เนาะ
อืม โอ้ยอร่อยทั้งคู่เลย
ลองชิมเนื้อ อันเนี้ยเนื้อเขาจะแบบว่าเอาเครื่องเทศ
เหมือนบ้องตันเลย
ทาแล้วก็ย่างอีกทีหนึ่ง ได้ไหมได้ไหม
แน่นๆอร่อยหอม
พอก่อนก็ได้
เอ้ย
ฮะ
เอ้ยวัยรุ่นอะไรอะ <laughs> รีบตักให้คนอื่นก่อน
เพราะว่า
ผมจะกิน <laughs> แต่แต่ถ้ากบมาแบบเนี้ยผมรู้สึกว่ามันผมผมโอเคนะ
มันเป็นคอนเซ็ปต์
มันไม่ใช่กบอันนี้
คือถ้ามันไม่ไม่ได้มาเป็นตัว
นี่น่าจะไก่
อันนี้ไก่
อันนี้ไก่เหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อแต่อันนี้กบ อ๋องั้นงั้นไม่ยุ่งดีกว่า
เอ้า
เปลี่ยนใจละกลัว
ผมไม่ขนาดนั้น
อืมผัดพริกแกงอร่อยมาก อืมอืม อืม
ใครจะแป้งรีวิวเต้าหู้
อร่อยมากค่ะเขาเป็นเต้าหู้โพธารามอ่ะคือมันเป็นเหมือนพะโล้
อันนี้เหรอ
อร่อยมาก
ยังไม่ทันกินเลยบอกอร่อยได้ไงวะ
กินไปแล้วอ่ะนั้นอ่ะ
เมื่อกี้เจอ เอฟ ซี เขาบอกว่าก็กินมันมากมันกินยังไงวะ
กิน
เอาแบบ
นี่ไง
ที่เราถนัดอะแดกสกปรกสกปรกอะ
นี่ไง ปึ๊บแล้วก็มับเขาให้เหรอ
น้ำจิ้มหน่อยไหมน้ำจิ้มหน่อยไหม อืมสกปรกจัด
เลอะมือมันหมดนะ
สกปรกจัด ไหนนะ
อืมกำลังแกะให้อยู
กินแบบพี่ก๊อตบ้างไงเนี่ย
อ่ย่างนี้ครับผม
นี่
มันเลอะเทอะ
ผมมีคนแกะให้
เด็กเอ็นส่งตัว
เด็กเอ็น
จ้างมาแพงจ้างมาแพง
สองร้อย
รอให้ด้วยได้ไหมเอาแต่เนื้อไม่เอากระดูกไว้นี่เลย
เออ คือ
สองร้อยนี้จ้างคุ้มเลยนะ
ตรงนู้นอ่ะคือจุดอร่อยเลยอะ
ชายโครงชายโครงเนี้ย
นี่ไงวัยรุ่น
เหมือนข้าวพระเลยอ่ะ
ไม่ใช่
เอาซอสออก
นี่ประมาณนี้ อ่า
อืม อร่อยมากครับอร่อย
เนื้อมันไม่เปื่อยพี่
ผมจิ้มอร่อย
อืม
แล้วลองนี่เด็
อืมอืม
ลองด้วยกันลองด้วยกัน
กินได้อีกแล้วกู
เคี้ยวได้ทั้งกระดูกอ่ะ
ตรงนี้
ไม่รู้สึกกันเลย
มีกระดูกด้วยเหรอ
ใช่
ไม่เอามา
ไม่ไม่ไม่จริง ไม่หลอกไม่หลอกเฮ้ย
อืม
มันจริง
โอ้โห
ลองนี้ดู
มะเขืออร่อยมาก
ไม่ลองดู
ครั้งแรกกบ
ไม่หลอกไม่หลอกไม่หลอก
อันนี้มันกระดูก
ต้องกินทั้งกระดูก นั่นแหละก็ใหญ่ไป
นี่ลองกินไม่เป็นอ่ะ มันกระดูกเลยทั้งแท่งเลยนะกินได้เหรอ กระดูกกระดูกมันจะบาดไอ้ท้องเราเปล่าอันนี้ดีๆละดีๆมันก็เหมือนปลาดุกฟูนะ
ใช่
ไอ้ปลาดุกผัดพริกอ่ะ
เหมือนกินปลาดุกผัดพริก
เออใช่ใช่ใช่
อร่อยนะ
เหมือนพระกินข้าวในบาตรอ่ะตอนเนี้ย เนี่ยเนี่ยถือดิ ใช่เลยเนี่ยใส่สีส้ม
เนี่ยเหรอ
เหมือนเหมือน <laughs> เนี่ย
เนี่ย
ติงใส่เอฟเฟกต์
บาปกรรมนะคุณ
โอ้ย ขอโทษขอโทษ
น้ำจับเวลาห้านาทีนาทีหนึ่ง นะเรียบร้อยแล้วครับผมวันนี้ ก็ ดูก็รู้นะใครชนะ กูกินเกลี้ยงกว่า
โอ้ยพี่แป้งแกะแกะเก่งมาก
ใช่
แกะแบบละเอียดละเอียดยิบ
เสียงตบมือหน่อย
คือแบบเออ สุดยอด
ก็อันนี้เราอยู่กันที่เซฟหมูหันนะครับผมราชบุรีก็ มาได้เนาะเปิดทุกวันน่าจะเปิดทุกวันแล้วก็มีแบบสั่ง Delivery ด้วยเกิดคุณอยู่พัทยาแล้วคุณอยากกิน สั่งได้
กินที่พัทยาก็ได้พัทยาก็มี
พัทยาก็มีอ๋อใช่ใช่แล้วก็วันนี้ฝากช่องจานนัดด้วย
นั่นแหละครับผม ผมรู้ว่าตัดต่อขึ้นให้แล้วไม่ต้องพูด
อ๋อ แม่งเหมือนเว็บแม่งเหมือนเว็บพนันป่ะช่องแม่ง เหมือนป่ะ ไอ้เหี้ยแปดแปดแปด
ไอ้เหี้ยแรกๆทำ
สโตนี่แปดแปดแปด
ทำโลโก้ช่องแม่งยิ่งไปใหญ่เลยโลโก้ช่องอ่ะ
มีแบบว่าชิปชิปอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหม
เออ
แต่ตอนนี้แปดแปดแปดนะครับผมแล้วก็มีอะไรจะฝากไหมมึงอ่ะ
ครับ
ร้านบ้าบิน
บาบิ่นคุณหมีครับผม
อร่อยมากอร่อยมาก
กินแล้วกินแล้วผลของมึงแล้วก็ฝากช่องจานต้องด้วยนะครับผม
ครับผม
ชิมจนอ้วน
ยิงไซ Channel ครับฝากด้วยครับ
ทำไมเราไม่ไล่อย่างนี้อย่างนี้มาเนาะมันก็สลับกล้องสลับไปมา
เออ เดี๋ยวให้เขา
เอ้าคุณคุณ
เอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหม
มีอะไรฝากไหมเฮ้ยคลินิก
คลินิกใช่ฝากเพจคลินิกนึงข้างล่างอยู่ฝั่งไหนอยู่
เสียงเป็นนี้ไม่ได้ครับ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ฝั่งไหนดิ
เสียงต้องเป็นอีกแบบ
ฝากเพจอะไรนะ ไม่มีตะเกียวตะเกาะนะคะมีแต่ความงาม
งั้นแล้วคน
ขอโทษขอโทษขอโทษเดี๋ยวโดนด่า
ฝากเพจไว้ด้วย
ฝากเพจไว้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าอันนี้ก็ประมาณนี้แล้วผมไว้เทปหน้าจะไปกินแล้วฝากติดตามด้วยวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ